ค่ะ อย่างที่กราบเรียนนะคะว่าห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์และทวีกิจทุกสาขาเราเชื่อมั่นในบุญที่ เป็นคุณงามความดีอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จ เราไม่ขายเหล้าเบียร์บุหรี่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ โครงการในการมอบทุนการศึกษาที่คุณพ่อบอก เราเริ่มต้นนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ตอนเจ็ดปีที่แล้ว ปีอะไร <laughs> ประมาณปีห้าเก้าหรือเปล่า โอเค สรุปนะคะก็คือโครงการมอบทุนการศึกษาที่เราทำมาตั้งแต่ทวีกิจครบรอบ สี่สิบ ปี แต่ในช่วงแรกเราจัด ปีละสองครั้งนะคะ ก็เลยล่าสุดที่เราแจกไปเมื่อ กลางปีที่ผ่านมาเป็นการมอบทุนการศึกษาเริ่มต้นจาก ห้าสิบ ทุน มาเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทุน และคุณพ่อทวี และคุณแม่ปราณี โรจนสินวิไลและห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ ตั้งใจที่จะมอบทุนการศึกษาเป็นประจำทุกปี ปีละ หนึ่งพัน ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเราได้รับความสนับสนุนจากพันธมิตรคู่ค้าทางธุรกิจทุกๆท่านนะคะ ทุกบริษัท ทั้งบริษัทใหญ่ บริษัทเล็ก รีเวอร์ ยูนิลีเวอร์ เนสเล่ สหพัฒนพิบูล รวมไปถึงผู้ประกอบการในท้องถิ่น โรงงานน้ำดื่มมรกต วันนี้ได้มอบ น้ำดื่ม สองพัน โหลนะคะ เจ้าของมานั่งอยู่ตรงนี้ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เมื่อทุกท่านรับถุงปันน้ำใจ สิบ ชุดในรถแล้ว แวะนะคะ แวะที่ รถหกล้อ รับน้ำดื่มอีก สิบ แพ็ค ถ้าสะดวกก็รับจากรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคนช่วยนำลงมานะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็ในโอกาสนี้นะคะ พวกเราทุกคนนะคะ ขอ เป็นกำลังใจ ขอ กราบอนุโมทนาบุญชื่นชม กับท่านผู้นำชุมชน ทุกๆท่านตั้งแต่ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ที่ รวมถึงผู้แทนชุมชนทุกท่านในวันนี้ พวกเราทุกคนขอกราบอนุโมทนาบุญ ขอเป็นกำลังใจ ขอชื่นชมในความเสียสละ ในความตั้งใจ ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชนของทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมพวกเราทุกคนนะคะขอน้อมนำบุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้ตั้งใจกระทำมาจะเป็นบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าสนับสนุนโรงพยาบาลมอบทุนการศึกษาทุกบุญที่ทวีกิจได้ตั้งใจกระทำมาให้ทุกท่าน ได้บุญด้วยกันได้อนุโมทนาและขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองนับแต่วันนี้ตลอดไป มีแต่สิ่งดีงามไหลมาเทมาสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปีใหม่และตลอดไปนะคะ สาธุขอบพระคุณค่ะขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันยืนขึ้นเลยค่ะยืนขึ้นเลยค่ะถ้าถือไม่ไหว ถือไม่ไหว วางไว้ที่เก้าอี้ไหมคะ ดีไหม ไว้บนเก้าอี้แล้วยืนหลังเก้าอี้เลยค่ะแล้วก็จับแต่หูมัน เพราะว่าไม่งั้นจะ ขออนุญาต ขออนุญาตหันด้านที่ขออนุญาตหันด้านที่เป็นสติกเกอร์ออกมานะคะ